สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันคะ
ตลาดน้อย
เดี๋ยวไปดูกันนะคะทุกคน กำลังเดินไปที่โส
บ้าน
เฮงไถนะคะอุ้ยคือแบบว่ามันจะเป็นสไตล์วินเทจวินเทจนะทุกคน
เฮงไข่นะคะ ใช่
ก็มาชงมาแชร์กันได้
แต่มันเดินลึกอยู่นะทุกคน
อุ้ยมีผักคือเกิดอะไรขึ้นเศร้ามาก ปิดจ้า ระวังสุนัขดุ อะไรหรอ ไหน
มันไม่มีคนเลยเว้ย
ก็เลยว่าจะไปถ่ายตรงทางเดินนะคะ ที่มันแบบน้ำตาลน้ำตาล เข้ากันเลยค่ะ หิวข้าวมากตอนนี้คือยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ตอนนี้เป็นเวลา
สิบเอ็ดโมงสามสิบนะคะโอเคไหวคือเจียนไม่ได้กินข้าว
หิวค่ะ เราสั่งอะไรกันบ้างใช่เราสั่งครัวซองกับน้ำไปนะ
รวมทั้งหมดสองร้อยสี่สิบ ใช่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะไปไหนกันต่อ
อาหารมาแล้วน่ากินมาก อร่อยเข้มข้นอ่ะ อืม ต้องทานเลย เราจะไปกินหอยทอดกันต่อนะคะทุกคน เพราะอันนี้คือออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อยก่อน แล้วก็จะไปหอยทอดต่อ อยู่ตุ๊กตุ๊ก ทำไมมันตลก
ไม่
เกมมันเป็นหมูยาวมาชอบอ๋อลืม
อ๋อ
ก็คือกิน Pepper Lunch เสร็จแล้ว แล้วก็ตาปรือมากเพราะว่าง่วง
ใช่ แล้วอาการมันเป็นยังไงอะ
ก็ร้อนนะ
อ่ะ
ไม่
คะ ดูใส่ชุดก็คือ
ไม่ใช่
เมื่อกี้เข้าไปกิน Pepper Lunch ใช่ไหม
อ่า
แล้วมันโดนกระทะโอ้ยแล้วก็เลยต้องไปซื้อ
คือมันเหมือนจะพองนิดนึงแล้ว
ล่าสุด
ใช่
อืม
มันแบบนี้ มันแบบแดงแล้วอะ
เห็นปะ อ๋อเจ็บมาก
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปท่าเรือค่ะ
โอเคตอนนี้เราก็ไป ท่าเรือ
ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ได้นั่งเรือนานมากยังนั่งนานนะ
ไม่
ไม่ไม่ไม่เคย
ไม่ค่อยไม่บ่อยอะ
ไม่บ่อย
จะไปไหนต่อ <laughs> ไปยังไงไปไอคอนสยามนะคะอ่า
แล้วก็เราไปไอคอนสยามซึ่งก็ไม่รู้ว่าลงสถานีอะไร
ใช
ไอ่คอนมาอ่ะเดี๋ยวไปดูคนเยอะนะเธอ
ไม่เหมือนเราก็นั่งข้างฟ้า
Throughout the show. Let's all.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
โรงหนังค่ะ
ไอคอนสยาม
เราดูเรื่องอะไรคะ
ดูเรื่อง Spider-Man นะคะทุกคน
ดูทิปค่ะ
ดูทิปก็คือมาอยู่หน้าโรงหนังแต่ว่าที่เต็ม
ดูทิป
เออ
เออก็
ใช่
แต่ตอนแรกอะ
คือคนดูเยอะมาก
ตอนแรกเราจะไปเล่นอะไรนะ
ฮาร์เบอร์
ฮาร์เบอร์แลนด์
แต่ว่าไม่มีผู้
แต่ว่าไม่
อายุไม่ถึงค่ะ
ปกครอง
ไม่มีผู้ปกครอง
ต้องมีผู้ปกครอง
ผู้ปกครองไม่ได้มานะคะวันนี้
เศร้าใจ
ใช่เสียใจมาก
เย้ อาจจะดูงงๆนิดหน่อยเนี่ย
งงงงค่ะง่วงนอน ไปท็อปส์กันนะคะ ก็คือเพิ่งเปิดใหม่กันเลยนะคะทุกคนตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็จะมากินอันนี้กัน
นี่
ซึ่งไม่เคยกินมาก่อน
คือไอติม
เขาบอกว่าเขาบอกว่า open wait ต้องรอสิบนาทีแล้วค่อย crack นะคะ อุ้ย จิ้ม ดีใจดีใจ มัน อุ้ย sorry sorry อืม อุ้ย อืม ก็แบบแท่งอร่อยกว่านะคะทุกคน แต่อันเนี้ยมันก็จะแบบว่ามีความเป็นกิมมิกนิดนึง
บายบ๊ายบาย